แรงและการเคลื่อนที่เนาะ เรามาถึงข้อที่หกค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะอยากให้น้องๆนะคะ ลองตอบก่อนนะคะนะฝึกทำไปพร้อมๆกับครู ลองตอบก่อนว่า เอ๊ะ เราทำถูกหรือไม่นะคะนะ แต่ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับครูนะนะคะ ถือว่าเป็นการทดสอบตัวเองด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่หกกันค่ะนะมีแรงสี่แรงกระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ในแนวระดับนะจ๊ะ ดังภาพ วัตถุดังกล่าวเนี่ยจะเคลื่อนที่ในลักษณะใด สังเกตนะคะน้องๆ จะมีลูกศรนะคะ ตรงนี้เรียกเวกเตอร์เนาะ ไปทางซ้าย ยี่สิบ นิวตัน ไปทางขวามีทั้งหมด สาม เวกเตอร์ มี สิบ นิวตัน ห้า นิวตัน แล้วก็ ห้า นิวตัน ก่อนอื่นค่ะ เรารู้ต้อง เราต้องรู้หลักการว่าถ้าทำไมเอ่ยทิศทางเดียวกันเอามาทำไมเอ่ย มารวมกันหรือมาบวกกันนั่นแหละ แต่ถ้าทิศทางตรงกันข้ามก็เอามาลบกัน อ่ะ ทางนี้ทางซ้าย ยี่สิบ ทางขวาเอามารวมกันก็ได้เป็น ยี่สิบ ค่ะ นั้นไปทางซ้าย ยี่สิบ ทางขวา ยี่สิบ ค่ะ นะ ถูกไหม อืม ดังนั้น ทำไมเอ่ย ข้อนี้นะคะ เคลื่อนที่ไหม นะ เออ ดังนั้นเคลื่อนที่ไหมเอ่ยนะคะ คำตอบนะ คือตรงนี้เขาบอกว่า ทำให้ถูกเคลื่อนที่ในแนวระดับถูกไหม สรุปว่าวัตถุเนี่ยนะคะ มันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวเท่าเดิมนะคะ ความเร็วคงตัวในทิศทางเดิมนั่นแหละ เพราะแรงรับที่มากระทำต่อวัตถุนั้นมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ เลยตอบข้อที่สี่นะจ๊ะ ข้อที่เจ็ด อ่า ข้อที่เจ็ดพร้อมครูนะ ถ้าทำไมเอ่ย ถ้ามีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุที่มันอยู่นิ่งอะค่ะ โดยแรงลัพธ์ที่ทำต่อวัตถุมีขนาดไม่เป็นศูนย์ วัตถุจะเป็นอย่างไร แน่นอนค่ะ วัตถุจะเคลื่อนที่แน่นอนเลย ถูกไหม ตอนแรกมันอยู่นิ่งๆไง แล้วก็มีแรงที่ไม่เป็นศูนย์มากระทำ วัตถุเกิดการเคลื่อนที่อย่างแน่นอนนะคะ และเคลื่อนที่ไปไหนล่ะ ทิศทางเดียวกับที่แรงลัพธ์มากระทำนั่นเองจ้ะ ข้อที่แปดนะ จากภาพนะคะ ก็จะมีบีเกอร์ มีของเหลวอยู่ค่ะ มีวัตถุอยู่ในนี้ สังเกตมันลอยอยู่นะคะ นะ สังเกตดีๆนะ มันลอยอยู่นะจ๊ะ ข้อใดสรุปถูกต้อง การที่วัตถุมันลอยได้เนี่ยนะคะ สังเกตการลอยของวัตถุเนี่ยนะคะ เออ วัตถุลอยอยู่บนผิวของของเหลว แสดงว่า ทำไมเอ่ย ความหนาแน่นของวัตถุนั้นมีค่าน้อยกว่าความหนาแน่นของของเหลวนั่นเองนะ เลยตอบข้อไหนเอ่ย ข้อที่สามใช่ไหมนะคะ วัตถุมีความหนาแน่น วัตถุมีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวนั่นเองค่ะ มันสามารถลอยได้นะจ๊ะ ต่อไปข้อที่เก้า ขนาดของแรงพยุงจะมีค่าเท่ากับข้อใดนะคะ ขนาดของแรงพยุงจะมีค่าเท่ากับข้อใด แรงพยุงจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ถูกแทนที่ตามหลักของอะคิมิดิสไง ถูกไหม ขนาดของแรงพยุงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุที่จมหรือลอยนั้นนะคะ จะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของของเหลวที่ถูกแทนที่นั่นเอง ดังนั้นข้อสาม ไอ้ข้อเก้า ข้อเก้า นั้นข้อเก้านะ ขนาดของแรงพยุงจะมีค่าเท่ากับข้อใด คำตอบคือน้ำหนักของของเหลวที่ถูกแทนที่ค่ะ ตอบข้อสามนั่นเอง และข้อสิบนะจ๊ะ เมื่อนำวัตถุก้อนหนึ่งไปชั่งในอากาศอ่านค่าได้ แปดจุดสองห้า นิวตัน แต่เมื่อนำไปชั่งในน้ำอ่านค่าได้ หกจุดห้าห้า นิวตัน แรงพยุงที่น้ำกระทำต่อวัตถุนี้มีค่าเท่าไหร่ นั่นเองนะ ก็ไปชั่งในอากาศนะคะ ได้หนักกว่าแน่นอน ทำไมชั่งในน้ำเบากว่า เพราะในน้ำมันมีแรงพยุงหรือแรงลอยตัวถูกไหมล่ะ เขาถามว่าแรงพยุงเนี่ยที่กระทำต่อวัตถุนั้นมีค่าเท่าไหร่ น้องๆก็เอาน้ำหนักที่ชั่งในอากาศ ลบกับน้ำหนักที่ชั่งในของของเหลวหรือในน้ำเนี่ยนะ น้องๆก็จะรู้ว่าแรงพยุงที่น้ำกระทำนั้นมีค่าเท่าไหร่ เอามาลบกัน เอา แปดจุดสองห้า ลบกับ หกจุดห้าห้า ค่ะ น้องๆก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ นะ แปดจุด แปดจุดสองห้า ลบกับ หกจุดห้าห้า ห้าลบห้าได้ศูนย์ สองลบห้าได้ไหมล่ะ ไม่ได้นะคะ ยืมแปดมา นี่กลายเป็นสิบสองนะ สิบสองลบห้าเหลือเจ็ดจ้า เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง คำตอบคือ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นิวตัน ดังนั้นตอบข้ออะไรคะน้องๆ ตอบข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมนะคะ ถ้าต้องการหาแรงพยุงที่ของเหลวกระทำต่อวัตถุเนาะนะคะ ก็เอาน้ำหนักที่ชั่งในอากาศ ลบกับน้ำหนักที่ชั่งในของเหลวนั่นเอง ไม่ยากเลยค่ะ นะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องครูด้วยนะคะ